สวัสดีครับ ผมลุงเพลินครับ ที่ช่องภูผาเมืองนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูต้นไม้สมุนไพรรักษาโรคเท้าแตกครับ ได้ผลดีจริงๆนะครับ อย่างนี้มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
มาแล้วนะครับ มาเจอแล้วครับ ต้นอะไรครับ ต้นอะไรครับ ฮะ
ต้นดอกรักครับ
ต้นดอกรักนะครับ ต้นดอกรักแก้เท้าแตกได้ ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หนึ่งอาทิตย์ครับ หนึ่งอาทิตย์เห็นผลนะครับ เอาส่วนไหนของ อ่าต้นดอกรัก ต้องเอายางต้นดอกรักนะครับ เด็ดเลยนะครับลุงเพลิน เด็ดเลย นั่นแหละ มียางเลยก็ยางขาวๆดูดูดูเนี่ยนี่ขาวๆนี่แหละทา
มียางมียางครับมียาง
ไม่ไม่ไม่ว่าเอา กี่ใบนะครับ ต้องเอาเยอะๆนะครับ แต่นี่คือสาธิตนะครับ ทำให้ดูนะครับ ขั้นตอนนะครับ วิธีทำนะครับ วิธีทานะครับ ขออภัยนะครับ ทานะครับ ทา ทาเท้าของเรานะครับ ทาขึ้นขึ้นเลยนะครับ ทาครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ นี่ครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ เจ็ดวันครับ เห็นผลครับ เกลี้ยงเลยนะครับ ใครอยาก เท้าสวยนะครับ ต้องลองนะครับ ต้องลองนะครับ เจ็ดวันนะครับ ขัดนะครับ จะเกลี้ยงเลยนะครับ ต้องทำไปเรื่อยอีกนะครับ เพื่อให้เห็นผลนะครับ วันนี้ลุงเพลินมาบอกสูตรดีๆให้นะครับ แตกเรื้อรัง แตกมานานแล้วหายนะครับ ถ้าคลิปของเรานะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดติดตามเลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับรู้นะครับ คลิปใหม่ๆเราของเรานะครับ วันนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับ กับลุงเพลินครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ